เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร มาครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาเดินเล่นตลาดเช้ากลางเมืองวารินชำราบนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับคึกคักมากแล้วของนี่เยอะมากๆนะครับผักเอยปลาสดๆนะครับแล้วคนเยอะมากนะครับและที่สำคัญเขาบอกว่าเปิดกันแบบโต้รุ่ง ตั้งแต่ดึกๆมาเลยเดี๋ยวพาไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับบอกเลยว่า ของเยอะมากๆมา แวะดูร้านนี้หน่อยนะครับร้านนี้นี่ใครอยากได้เห็ดหลากหลายชนิดมาแวะเลยใช่ไหมนี่มีเห็ดอะไรบ้างครับแดงๆนี่เห็ดอะไร
วันนี้เป็นเห็ดก่อนะคะ
เห็ดก่อ
ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดไข่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดโคนค่ะ
แล้วก็เห็ดเผาะแล้วก็เนี่ย
อ่ะอันนี้เป็นแม่เป้งค่ะ <laughs> ค่ะ
แม่เป้งเหรอ ก็ยังมีหลงเหลือนะครับนี่ขายยังไงครับเป็นตะกร้าเหรอหรือว่า
ค่ะ มันเป็นกิโลค่ะ
เป็นตัก
กิโลละ500 บาท เข้าไปกินเป็นเมี่ยง
จ้ะ
แล้วก็เอาไปแกงเลียงแกงอะไรเขาใส่กับ้ผักหวานผักอะไรอะค่ะ
โอ ครับนี่
ค่ะปกติมันก็จะมีไข่มดแดง
นะครับถ้าใครอยากได้ของตามฤดูกาลจะเป็นแม่เป้งเป็นไข่มดแดงหรือจะเป็นเห็ดเป็นผักหวานผักอะไรรวมถึงปลาสดๆปลาแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ
มาหาแม่อึ่งได้นะแม่นะ ของเพียบเลยขอบคุณนะครับ นี่คุณผู้ชมมาดูร้านนี้บ้างนะครับแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณแล้วเหรอยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
มันใจดีเนาะ
<laughs> โอ้ร้านนี้นะครับขายหลากหลายมากเลย
ใจดี มีหน่อไม้ มีบวบ มีหอย มีบักเข่งเคยกินไหมบักเข่งเคยไหม
บักเคงนี่ลูกหยีเหรอ
ใช่
เหมือนกันแต่เรียกคนละแบบอันนี้บักเคงขายไง
จ้า มันละ10 บาทเอง
มัดละ10 บาทแม่ไปเอาจากไหนอ่ะ
เอามาตัดต้นอยู่บ้าน
อ๋อมีต้นอยู่ที่บ้านแกะกินสดเลยก็ได้นะครับ
อยากกินสดก็ได้
อันนี้มัดละ10 บาทนะครับปีละครั้งนะฮะบักเคงนะครับอันนี้โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มันสิมี อันนั้นผักแว่นจ้าผักแว่นนา
ผักแว่นนา
ผักแว่นนามัดละ10 บาท
มัดละ10 บาทนะครับอันนี้แม่ก็ไปเก็บมาเหรอ
จ้า แม่น
เก็บมาเองเลย
บ่ได้เก็บเองเขาเก็บมาให้ลูกหลานเก็บมาให้
อ๋อลูกหอยเหยมีหมดเลยนะครับร้านนี้นะฮะ
แม่มีมะม่วง
จ้ะ
ซื้ออะไรจ๊ะมะเขือเหรอมะเขือพวง
บักม่วงจ้ะ
เอาไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปก่อยใส่ปลาทู
ไปก้อยใส่ปลาทูนะโอ้แซ่บนะมีมะม่วงหน่อยนะฮะอุ้ยทุกเช้านี้เขาคึกคักเหรอครับพี่ตรงนี้เป็นตลาดขายผักขายปลาเหรอ
จักบาทแม่ จ้ะ
ชาวบ้านก็จะรู้กันอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ
จ้ะ เอเป็นรองเทศบาลนายกอะร้านขายยา
โอเคสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูทุกวันเลย
โอ้ยน่ารักมากเลยนะฮะ นี่นะครับเจอแฟนรายการนะครับก็มาซื้อของที่ตลาดสด เทศบาลวารินชำราบเหมือนกันนะฮะแต่ตรงนี้พามาดูเพราะอะไรว่าทำไมเอ๊ะไม่ตั้งแผงแบบชาวบ้านเขาเลยตั้งบนมอเตอร์ไซค์เลยเหรอพี่
ใช่อันนี้ที่จะให้ตั้งกับมอเตอร์ไซค์
เป็นแผงแบบถ้าโซนนี้คือ
ตัวนี้ทำแบบนี้
โซนนี้ขายบนเบาะมอเตอร์ไซค์เลยโอ้เท่มาก นะ นี่ร้านหนึ่งก็จะวางข้างๆมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะฮะอย่างอันนี้จะขายข้าวโพดนะพี่นะ นี่ มีแจ่วมีอะไรอันนี้อะไร
หนังต้มค่ะหนังวัว
อ๋อหนังวัวต้มสุกแล้วนะครับหนังวัวก็มีนะครับถุงละ40ถุงละ20มีหมดเลยขายบนมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับเท่มากเลย มีที่เดียวเพิ่งเคยเห็นสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สาวๆทำไมเขาถึงให้มาเป็นโซนจอดมอเตอร์ไซค์ขายอ่ะ
ปกติเขาจะไม่ให้ขายของแม่ค้าขายเขาจะเอาไว้จอดรถมอเตอร์ไซค์ แม่ค้าก็ไม่มีที่ขายก็อาศัยมอเตอร์ไซค์
คือพื้นที่แผงมันเต็มแล้ว
จ้า
แล้วตรงเนี้ยไว้จอดมอเตอร์ไซค์เราก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเราก็ขายข้างมอเตอร์ไซค์นี่แหละน่ารักมากนะครับโซนนี้เป็นโซนร้านมอเตอร์ไซค์ร้านนี้ก็จะขายขนมนะครับเป็นขนมไทยเนาะมีลูกตาล
ค่ะถั่วแปบหมูต้ม
มีตัวแปบ
แตงไทยแล้วก็วุ้นตาลไม่ใช้ผงวุ้นทำจากเนื้อตาลแท้ๆ
ไม่ใช้ผงวุ้นทำจากเนื้อตาลแท้ๆใช้น้ำปูนใสทำนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วในนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะน้ำกะทิ
โอ้ยขายยังไงคะ
ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทนะครับเดี๋ยวเอาไปลองหน่อยดีกว่าขนมวุ้นตาล
ค่ะ
ครูสังเกตร้านนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแม่ค้าแบบว่าคึกคักดีดมากเลยนะ
หยิบได้นะคะอุดหนุนได้นะคะ
<laughs>
ซื้อได้เด้อค่ะเด้อคืออยากซื้อนะคะมันคืออยากขายอยู่ค่ะ
มีอะไรบ้างร้านเรามีผักอะไรบ้าง
หัวผักบ้านเรามีเยอะมากเลยค่ะลูกค่ะเป็นผักบ้านนอกค่ะผักหนองผักกาดหินใบบักตูมใบบักกูดนี่ค่ะต้นหอมหอมร่วมกำละ5
เอาให้หมดเลยขายให้หมดเลย
บาทค่ะ3 กำ 10ค่ะลูกค่ะ
โหราคาไม่แพงด้วยนะ
ซื้อได้เลยค่ะ ใช่ค่ะหยิบรวมได้ทุกผักเลยนะคะ
อันนี้มาจากไหนครับผัก
อันนี้มาจากวลินค่ะ อยู่ฝั่งวลินนะคะ ตลาดวลินนะคะ
ปลูกเองเหรอครับ
ปลูกเองขายเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็เราก็ซื้อมาเสริมนิดๆหน่อยๆ
ผักอะไรเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ
โอ้ยผักนี้นะคะออมได้ลาบได้ต้มได้ผัดได้ค่ะ มีสูอันค่ะ
ร้านเขาเท่มากนะมามอไซค์คันเดียวแล้วตั้งเป็นแผงขึ้นมานี่อยู่ล้อมรอบมอเตอร์ไซค์นี่กลายเป็นร้านใหญ่แล้วนะฮะ คือตรงนี้เป็นตลาดสดนะครับอยู่กลางเมืองนะฮะแล้วก็จะมีปลาแม่น้ำจากแม่น้ำมูลนี่แหละปลาเยอะมากปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โหนี่สดไม่สดดูนะครับสุดๆเลยนะฮะนี่ ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแม่ค้าสวัสดีครับ ขายดีจังเลยทำไมร้านนี้ขายดีจัง
ขายดีอยู่ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะปลาสวยหรือหน้าตาสวย
ปลาสวย
<laughs> โอ้โหคนขายสวยด้วยนะฮะนี่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอย่างที่เห็นนี่นะครับโลละ50 บาทปลาปึ่งมูลหรือว่าปลาเทโพส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาแม่น้ำนะครับชาวบ้านนะครับหามานะครับในแม่น้ำโขงแล้วก็เอามาขายนะฮะมีกบด้วยมีไข่ปลาแม่ครับอย่างตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรจ๊ะ
ตลาดวารินตลาดสดวารินจ้า
ตลาด เทศบาล
วาริน
วารินชำราบ
จ้า
ตรงนี้ก็จะผู้เห็นจะมีผักมีปลาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีหมดมีหมดมีผักมีอะไรทุกอย่างนั่นแหละ
เป็นซอยที่ไม่ได้ยาวมากแต่ว่าของนี่แน่นเลยนะ
ใช่
นี่เปิดกันตรงอยู่ตรงนี้กันมานานแค่ไหนแล้วจ๊ะ
แต่6 ทุ่มตี 1เขาก็มาแล้ว
เที่ยงคืนตี 1เปิดแล้ว
เปิดตอนเช้า
แล้วนี่แม่นั่งตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ตี 3
อ๋อมาตี 3แต่ว่าเปิดจริงๆตั้งแต่เที่ยงคืนเลยอ่ะ
เที่ยงคืน
ไปจนถึงกี่โมงจ๊ะ
หน่วยประมาณ4 โมงเช้า
4 โมงเช้าประมาณ10 โมง
จ้ะ
10 โมงนี่ก็ตลาดก็วายแล้ว ตั๊กแตนก็มีนะครับสดๆเลยนะครับนี่เลือกกันตัวต่อตัวได้เลยนะขายยังไงคะ
ตั๊กแตนข้าวโลละ200 บาทจ้ะ
ตั๊กแตนข้าวก็มีเหมือนกันนะครับที่นี่นะฮะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ชาวบ้านเขา หากันมาแล้วก็เอามาวางขายนะครับอย่างร้านตรงนี้ก็จะมีพวก กบ มีตั๊กแตนมีหอยอะไรพวกนี้นะครับ ผลไม้ก็มีนะมาปะปายนะครับเห็นกันข้างหน้าก็จะมีทุเรียนนี่ก็จะเป็นแก้วมังกรก็มีเหมือนกันนะฮะ ดูร้านนี้หน่อยนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอ้สาวๆมานั่งหลบมุมอะไรกันเนี่ย ฮะ ขายอะไรมั่งแม่
ขายแม่กระถินลูกละไข่มดแดง
เม็ดกระถินไข่มดแดง
สายบัว
สายบัว
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็มีอันนี้คือ หามาหรือว่า
ไปหาค่ะ
หาเองเลยเหรอ
ซื้อน้ำลูก
อ๋อซื้อด้วยแล้วก็หาเองด้วยนะครับก็จะได้ของสดๆน่ากินมากเลยแม่สุดยอดเลยส่วนทางนี้นี่แล่เรียบร้อย ปลาอะไรจ้านี้
ปลาเทโพค่ะลูก
ปลาเทโพแล่เรียบร้อยแล้วตัวใหญ่ๆขายยังไงฮะ
โลละ100
โลละ100 บาทนะครับอยากได้ส่วนไหนจัดการให้หมดแล้ว ถ้าคุณผู้ชมสนใจตลาดเช้าน่ารักน่ารักนะครับ บรรยากาศคึกคัก มีปลาสดๆ มีผักพื้นบ้าน แวะมาได้เลยนะครับ ตลาดเทศบาลวารินชำราบนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึง 10 โมงเช้านี่ก็ตลาดเริ่มวายแล้ว นอกจากโซนนี้ก็จะมีอีกโซนหนึ่งด้วย ก็จะมีหมูเห็ดเป็ดไก่ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็อยากกินอาหารเช้าก็มีเหมือนกันแต่อยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมาได้นะครับ